นะครับหลังจากที่ครูแจกใบงานแล้วเนาะพวกเราแบ่งกลุ่มเรียบร้อยนะครับ ก็จะแจกมัลติมิเตอร์ไปนะครับ ตัวนี้ก็เป็นชุด สาธิตนะครับ ตอนนี้นะครับเราเรียนในหน่วยของการวัดตัวต้านทานนะครับ เราก็จะปรับย่านนะครับ ปรับย่านที่ตัวต้านทานนะครับ ซึ่ง ก่อนที่เราจะวัดนะครับ ก่อนที่เราจะวัดเนี่ย เราจะมาที่ตัวคูณสิบนะครับอ่าให้มาที่ตัวคูณสิบแล้วก็ ไปทำอะไรครับนักเรียน
วัดครับ
ก่อนก่อนที่จะวัดตัวต้านทานนะให้มา set zero โอห์มก่อนนะครับ
ครับ
set zero โอห์มมาใกล้ๆครับนักเรียน set zero โอห์มเพื่อที่ อ่ามันจะเนี่ยให้ต้องเข้าศูนย์ก่อนเพราะว่า
หนาวถือวะ
เพราะมันจะเกิดความคลาดเคลื่อนนะครับ ให้เอาเข็มแดงกับสีดำมาเพื่อความคลาดเคลื่อนนะครับอ่าตอนนี้นะครับนักเรียนก็วัดตามใบงานนี้ครูสาธิตเนาะ อ่า ถ้าตอนนี้นะครับครูปรับย่านที่คูณสิบอ่าคูณสิบ อ่า เราวัดคูณสิบนะครับ เราอ่านได้ประมาณ เข็มมันจะอยู่ที่สิบเก้าถูกไหม
ครับ
อ่าสิบเก้าครับสิบเก้าเราก็มาดูที่ย่านเรานะครับมันไม่ใช่สิบเก้าโอห์มมันต้องไปคูณสิบโอห์มด้วยเป็นเท่าไหร่ อ่าสิบเก้าคูณสิบเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบโอห์มนะครับอ่านี่คือการวัดนะครับอ่าจากนั้นนะครับ คราวนี้ถ้าสมมุติว่าเราอยู่ที่ หนึ่งเค อ่า หนึ่งเค ผมวัดได้เลข อ่านี่ใช้ได้ มันหักนิดนึงนะนักเรียนมันมึนนะครับมีคนมึน เลขห้าเราจะดูที่ย่านโอห์มนะตรงนี้คือย่านโอห์มของมัลติมิเตอร์นะครับ อ่าเพราะตรงนี้เนี่ยบนสุดเนี่ยคือย่านโอห์มมัลติมิเตอร์ถ้ามันชี้เลขห้าแล้วเราตั้งย่าน หนึ่งเค แสดงว่าเราจะวัด เราจ่ายได้เท่าไหร่
ห้าพัน
ห้าพันนะครับอ่า สิบเค อ่านได้เลข อ่าสมมติเลขสี่อ่ามันตรงเลขสี่เป็น
สี่หมื่น
อ่าก็เป็นสี่คูณ สิบเค สิบเค คือหมื่นก็เป็นสี่คูณหนึ่งหมื่นก็เป็นสี่หมื่นนะครับอ่านะครับ โอเคทุกๆการเปลี่ยนย่านต้องทำอะไร set zero โอห์มเสมอนะครับอ่านะครับนักเรียนน่าจะเข้าใจกันแล้วเนาะอ่าเดี๋ยวลองทำตามใบงานที่ครูให้นะครับ เรียนไปดูใบงาน ไหนกลุ่มนี้เข้าใจไหม อ่าทำตามใบงานเลยนะครับ ใบงานของครูนะครับอ่าก็ตามนักเรียน ก็จะให้วัดนะครับค่า หนึ่งร้อยนะครับอ่าค่าหนึ่งร้อย ค่าหนึ่งร้อยนะครับอ่า อุปกรณ์เราเยอะแยะครับตัวโอห์มเราเยอะแยะนะครับเดี๋ยวเราหยิบมาใช้แค่สามตัว นะคือค่าหนึ่งร้อยค่ายี่สิบเจ็ดค่าเจ็ดสิบห้านะครับ อ่านักศึกษาดูกัน ตัวแรกนะครับอ่านักศึกษาทุกกลุ่มทุกกลุ่มดูก่อนนะ อ่านักกลุ่มดูก่อน อ่าดูดูดูเบื้องต้นความต้านทานรวมนะครับอันนี้คือหาโดยการคำนวณอ่าลองคำนวณดูซิ โดยการใช้สูตรนี่ ได้เท่าไหร่นะครับผลการวัดได้เท่าไหร่ผลการวัดก็คือวัดจริงอันนี้ก็ลองคำนวณดูนะครับว่ามันเท่ากันไหมนะครับ อ่ แล้วก็อันนี้คืออนุกรมอันนี้ก็เป็นแบบขนานนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแบบผสมนะครับแล้วก็สรุปผลการปฏิบัติงานนะครับอ่าผลการปฏิบัติงานนะครับ อ่าก็มีเท่านี้เนาะแล้วก็หลังจากที่พวกเราทำได้นะครับก็ทำแบบฝึกหัดท้ายบทนะครับที่ครูให้นะครับอ่าแบบฝึกหัดท้ายบทนะครับ นะครับ โอเคไหมโอเคครับนักเรียน แล้วครูก็จะอยู่ดูแลพวกเรานี่แหละนะครับใกล้ๆนะครับ อ่า อ่าโอเคอ่าเริ่มได้นะครับอ่า กดป่ะ เมื่อกี้กดป่ะอ่าอ่าลองวัดดูนะครับ
ใดเนี่ย
ช่วยกันช่วยกัน
จะหนาใดเนี่ยนี่ของห้อง
แบ่งกลุ่มนะครับ ใบสั่งงาน มาดูมาดูมาดู มันบอกว่า มาดูมาดูนะครับ
มาสั่งไหนบ้างนี่บ่
นี่แหละนี่แหละหน้าแรกหน้าแรกนี่หน้าแรกครับ เอาตัวร้อยโอห์มมาหาจากกล่องแล้วตัวร้อยโอห์มอยู่ไหน อ่าเราต้องดูสีได้ไหมเราเรียนแล้วนะครับเราหรือเราลองวัดดูก็ได้นะ อ่า เอาออกมายังตัวร้อยโอห์มคือตัวไหน
แป๊บหนึ่งนะ
อ่าหาตัวร้อยโอห์มมานะครับ
ไปแล้วบ่
ตัวร้อยโอห์ม อ่าต้องหาตัวร้อยโอห์มนะเพราะว่าโจทย์ของครูให้หาตัวร้อยโอห์มนะครับ
นี่ตัวนี้ตัวนี้ บอสนี่ตัวนี้ตัวไหลอง
ถ้าไม่มั่นใจก็ลองเอาเครื่องมัลติมิเตอร์วัดดูนะครับมัลติมิเตอร์วัดดู อ่า ลองวัดดูลองวัดดู
ตัวของเจ้า
อ่าลองเช็คดูตัวไหนคือตัวร้อยโอห์มครับ รักษาอ่าตัวนี้ปรับย่านที่เท่าไหร่คูณหนึ่ง อ่าตัวนี้ปรับย่านคูณหนึ่ง อ่า set zero โอห์มก่อน ไอ้ set zero โอห์มไม่ต้องใช้นี่ ไม่ต้องใช้นี่อ่า set zero โอห์มก็คูณสิบ อ่าคูณสิบ อ่าปรับให้มันเป็นเลขศูนย์นะครับอ่า ทีลองวัดดูว่าตัวต้านทานตัวนี้คือเท่าไหร่นะครับ อ่า อ่านได้เลย
เก้าอะ
อ่าเก้าอาจจะเกิดความคาดคะเนเนาะถ้าเป็นสิบ สิบคูณสิบนะครับก็เป็น หนึ่งร้อยนะครับอ่า คือคราวนี้นะครับพวก พวกมัลติมิเตอร์เนี่ยมันจะมีมันจะมีอะไร มันจะมีค่าความคลาดเคลื่อนใช่ไหมเราลองวัดกับการคำนวณนะครับเราคำนวณเท่าไหร่ครับรัชชา เราคำนวณเท่าไหร่ อ่าหนึ่งสมมติเราวัดเนี่ยเราต่ออนุกรมใช่ไหมตามรายงาน แต่ว่าเราใช้เครื่องมือวัดจริงๆได้หนึ่งร้อยไหม ไม่ได้นะครับอ่าไม่ได้หนึ่งร้อยเพราะว่ามันเกิดความคลาดเคลื่อนนะครับ เวลาเราวัดจริงๆเนี่ยมันจะเกิดความคลาดเคลื่อนนะครับ แต่ว่ามันจะไม่เกินห้าหรือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตามที่สีที่มันบอกในตัวด้านทานนะถ้าสีทองคือคลาดเคลื่อนไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสีน้ำเงินคือคลาดเคลื่อนเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า โอเคลองวัดตามใบงานดูนะนะครับ อ่าตัวนี้เท่าไหร่
ห้าสิบ
ห้าสิบเนาะ set zero ยัง
ครับ
อ่าห้าสิบคูณสิบ อ่าลองวัดดู เฮ้ยให้ให้มันถูกมือให้มันถูกมือ
เอาให้ถูกมือวัดยังไงล่ะครับ
ไม่เราก็วัดจากนี่ไง นี่คือเราต้องใช้บอร์ดนะเนี่ยนะครับ มาเสียบกับบอร์ด ไม่ต้องเสียบเข้าก็ได้เพราะว่าเราแตะได้เลยอ่าแตะดูครับ อ่านิ่งๆนิ่งๆนะครับ อ่าถ้ามันดูไม่ชัดคราวนี้คูณหนึ่งดูไม่ชัดใช่ไหมคูณสิบ คูณสิบเราก็ set zero ใหม่ครับ อ่า set zero ใหม่ อ่าเพื่อนในกลุ่มมาช่วยกัน set zero หน่อย อ่าคูณสิบนะครับ วัดใหม่นะครับ อ่าได้เท่าไหร่ ร้อย ยี่ ได้เท่าไหร่ตัวนี้เจ็ดสิบห้าเหรอ โอ้ค่ามันเล็กมาก อ่ะคูณหนึ่งอ่ะกลับไปคูณหนึ่งใหม่คูณหนึ่งใหม่ sorry อ่ะลองคูณหนึ่งใหม่นะครับ อ๋อ ถ้าค่ามันน้อยๆนี่ก็คือแสดงว่าเราต้องปรับย่านให้มันอะไร นักเรียน
น้อย
อ่าย่านให้มันต่ำนะครับ อ่าแต่ถ้าค่ามันสูงแล้วก็ปรับย่านให้มันสูงนะครับ อ่า โอเคนะครับอ่า เดี๋ยวเราให้เวลาสิบนาทีนะเร็วๆ อ่านะครับ กลุ่มนี้เป็นไงบ้างครับนี่
เอ็ดเรียบร้อยครับ
โอ้คำนวณเรียบร้อยแล้วนะ
ครับผม
โอ้นี่นี่ปากกาดงปากกาแดงด้วย
ครับ
อันนี้ตนุกรมกันสามตัวนะครับ อ่าได้เท่าไหร่
ได้
เอสอ่า สามสิบใช่ไหม มือนิ่งๆอ่ะสามสิบคูณกับย่าน
ยันสิบครับ
สิบโอห์มมันจะได้เท่าไหร่
เป็น สามร้อย
สามร้อยนะครับอ่าสามร้อย อ่าสามร้อยโอห์มนะครับอ่าเขียนบันทึกนะครับ
ครับผม
เขียนบันทึก อ่าก็ครับก็ปล่อยให้เรียนทำแบบฝึกหัดนะครับ อ่าเพื่อนในกลุ่มช่วยนะครับเพื่อนในกลุ่ม เพื่อนในกลุ่มช่วยก่อนนะครับวัดนี้ก็ได้ครับ
สองร้อย เอาอีกตัวหนึ่งอ่ะ ว่าตัว
ครับ ลองดูนะครับ
อ่ะต่อ
ต่ออันไหน
ต่อขนาด
อนุกรมกัน
แมนสามตัวมันใช้สามตัว
โอเค อ่าบันทึกบันทึกเลย อ่าเรามาทำงานเขียน อ่าบันทึกครับบีมได้เท่าไหร่ อ่าครับ อ่ามาเขียนเลยคำนวณได้เท่าไหร่เมื่อกี้
คำนวณ
อ่าคำนวณ
คำนวณได้สองร้อย
อ่าคำนวณได้สองร้อยนะครับอ่า อุ้มอุ้มอ่ะใส่หน่วยด้วยใส่หน่วยด้วยนะครับ อ่าการเรียนไฟฟ้ามันต้องใส่หน่วยด้วยนะเพราะเราไม่รู้ว่า ถ้าไม่ใส่หน่วยนี่เราจะไม่รู้ว่ามันเป็นโอห์มเป็นแอมป์เป็นโวลต์นะครับต้องฝึกให้เป็นนิสัยนะครับ
อ่ะนะ ช่างเป็นบ่ขึ้นจักเทียน นั่นแน่ มิเตอร์ ทั้งแบบว่าโอ้ย อะไร
อ่า โอเคนะครับ ถ่ายไปเลยไม่ได้เลยตอนนี้นะครับอ่าอันนี้เขาเรียกว่ากระดาษร้อยปอนด์ที่รีไซเคิลนะครับ อ่าที่รีไซเคิลนะครับ อ่า เปิดเปิดไปที่หน้า หน้านี้นะครับอ่า เปิดไปที่หน้า หลังจากที่เราวัดแล้วเนาะ เปิดไปที่หน้าอ่า หน้าห้าสิบเอ็ดนะครับหน้าที่ห้าสิบเอ็ดนะครับอ่ามันจะมีวงจรหนึ่งนะครับ ครูจะให้เราสรุปความรู้ลงในกระดาษร้อยปอนด์นะครับอ่า สรุปความรู้นะครับอ่าโดยที่ ให้เรา อ่าคัดลอกแบบอ่าแบบทดสอบตามครูนะเป็นแบบฝึกหัดนะนะครับทดลอบลงในกระดาษนะครับอ่าแล้วก็เขียนนะครับสรุปผลการปฏิบัติงานว่า แล้วค่าระหว่างการคำนวณเนี่ยค่าระหว่าง การวัดจริงเนี่ยนะครับมันเกิดอะไรขึ้นบ้างครับมันได้ค่าการคำนวณเป็นยังไงนะครับอ่านะครับอ่าครูจะแจกไปแต่ละกลุ่มนะนะครับ อ่าแจกแต่ละกลุ่ม แจกแต่ละกลุ่มนะครับ อ่าแจกแต่ละกลุ่ม นี่นะครับ อ่า อ่า ก็เดี๋ยว ก็นะครับอ่าเดี๋ยวครูจะให้พวกเราทำงานนะนะครับพอเราทำงานเสร็จนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมา present ผลงานนะครับที่เราทำกันไปในวันนี้แล้วก็สรุปนะครับการเรียนต่อนะครับอ่าอ่าพวกเรา ทำงานให้เสร็จนะครับ ช่วงเราทำงานครับโอเค อีกช่วงหนึ่ง